โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ไปไปหมดไปหมดแล้วโอ้โห
เอา
มันเจิดหนีตีนึงเอ้ยเจิดมากว่ะมันหนีละ
เจ็บมากเลยล่ะ
ตีว่ามีเสือตีนึงแบบบ่ใส่เสือเลยบ่ใส่เสือ
เป็นหยังเรือนบ่มีเงินบ่
เอา
อุสกาเลยพี่วะป้าดบอกไร ดาวหนึ่ง
อย่าเห็นมาไหนอย่าเห็นมา
วนอยู่คอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์ฝั่งบักหลายเลย
เก็บสุบัก
อย่าเห็นมาไหนอย่าเห็นมาไหนเขาได้เปรียบ ทั้งเทิงโอด ทั้งเทิงกับหมอแมม
อยู่ไอ้
ลมนึง
แท่นร้อยเทิงหัวหมอแมมอ่ะ แต่ว่าบักแท่นร้อยเทิง
ต้องหัวข่อยตัวนึง บอครับ
เทิงหัวเทิงหัวหมอแมมให้
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
ล็อกเลยบอล อ๋อ
ล็อกไว้ล็อกไว้ห้องจะขึ้นนะ
เออเออ หลังข่อยหลังข่อย
ระวังระวัง
มันหันมาทางข่อยมันหันมาทางข่อยมันหันหน้ามาทางข่อย
เอ้ามันอยู่ยังอยู่หม้องใดวะ
เขายิงหล่อเขายิงหล่อเอาให้เขาเลย
แต่บ่ยังมั้ง
ลมลม
บ่บักข้างหลังเว้นยังมาใส่วะ
โกดังโกดังโกดังยิงโกดัง
โอ้ยพูดมาแล้วคุณสนามบ้านแก
ตายบ้าบักลืมนั่นนะ
บ่บ่บ่
บ่บ่บ่
มาแล้วออกไปรถขาวพูดนะบ้านเซเว่นพูดนะ
แล้วเราพยายามว่าเหมือนกับตัวนี้
ดาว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 บักนี้ดาว
ตัวนี้แล้วล่ะ สวยสวย
มาบักจุดดาวบ่
ครับ
ดาวดาวดาว
อุ้ยบุญ หลายทั้งหมดหลายตัว
ใจเย็นใจเย็นผมมีบาเรตกระบอกเดียว
เออกระสุนกระสุนเบิด
แม่งบาเรตกระบอกเดียวดีตัวกูนี่
สวยสวย มาแล้วออกไปบ้านเซเว่นนะตัวนึง
เฮ้ย
ตายบ่ตายบ่
มันอยู่หลังหลังข้างหลังตัวนึงอ่ะ
ล่างใส่พ่อใหญ่
เนี่ยน้ำเฮาเนี่ยเมื่อกี้แวบๆไม่แรกเขานี่แหละไม่รู้ว่าไปใส่ละ
ไม่ได้เอาไปแล้วบ่
เฮ้ยได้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  อยู่กล้องอยู่กล้องอยู่หลังกล้อง
กล้องไหน
ตาย
บาเรตซาก โอ้คือมีของแสบใช่ปะพ่อใหญ่ไก่จะเอาปืนจะมาเลย
อะไรวะวะ สวัสดีครับระวังเบิร์ดแมปได้รวยเอามาได้เจอยัง
เอามาให้เบิดปืนเจ้านะ
หนีได้ผมหน้าสองปีไหนเขาได้จะคิว
ค่อยได้คิวเดียว
เอาลูกปืน AK เดี๋ยวพ่อใหญ่
มีลูกเดียวอะไร
ห้าขวดดากเอ้ย
เอายิงจนเบิร์ดเนาะลูกกระสุนลูกเดียวเนาะ โปรเบิร์ดแมปเจอแล้วว่าได้เจอไอ้ว่าได้เจอเลยเปิดบทแมป แล้วบังเก้าบังเก้าบ้าแมมนะ
มันสงสัยวะ อ๋ออ๋อ
ตอมนึง
เบิร์ดป่ะเบิร์ดป่ะ
ใต้ติ๊กใต้นั่นตัวนึง
กำลังขึ้น
แล้วก็ข้างเทิงแผ่นร้อยสองตัว
เอาไปแดกดาวไปนึงแต่ร้อย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างดำแต่มันเลยนะ
กำลังชุบโมกำลังโอ้ยบักคาดแลนเบอร์เลยแล้ว
เพียงเออเรือแล้วเออเรือมันสิไปซอยม้วนสิไปซอยม้วน
โป๊ะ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 
ซอยม้วนซอยม้วนแล้วโอ้โห
เอา อีหยังคือเบิดไวแท้
ไม่รู้หรอกว่าจะโดนพูดแหละ ทำดีทำดี
เก็บนะเก็บนะเก็บมหาศาล แต่ถ้าฟาดหัวเปาะที่เดี๋ยวตายเออ
เอ๊ะ
เอาอีกแล้วกระทะทอดฟาดหัวเปาะ
ลมลมนึงลมนึง
มันเข้าบ้านใหม่วะดอก เบิด
โอ้โหเหลือแล้วหก
ดีทำดีแล้ว
ถ้าไม่ได้ซึกนึกไปเดี๋ยวจะตายดับแนวเลย ถ้าไม่ได้ซึกนึกไปเดี๋ยวจะตายดับแนวเลย
ต้องสองนัดโอ้แม่ง
สิพากันขึ้นโบสถ์พุ่นนี่
แต่ว่าเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เจนแหงเก็บของดิเจ้า
บ่
ลาดเอว
เขากำลังสิเปลี่ยนอันนี้
บ้านเดียวบ้านเดียวตั้งไว้วะบ้านเดียวไหมบ้านเดียวไหม
เขากำลังสิ ยืนเปลี่ยนอันสโคปไปใส่อีกอันนึง เก็บเสียงไปใส่ปืนฮะมาแล้วมาแล้วพ่อโทกาเล่นใส่กูเด้อ
ดาวดึงดาวดึงดาวดึง
เจ็บนะไอ้ว่าดำอะ ดาวดาวอีกดาวอีก
สวยสวยสวย เอามันเอามัน จะเข้าไปในหูเด้อหูมีระเบิด
เอา มาตายไงเถอะ
เอาหมวกไป ขึ้นมา โอ้ ข้าเอาหมวกไปจากเข้าได้จังไดวะ
มาตายไงเถอะ เพื่อนเราปักธง
มันกำลังจะเปลี่ยนเก็บเสียงมาใส่ ข้า เออ
อย่าเปิดเที่ยนาน่ะบอกคมอย่าเปิด โห เปิดแล้วใส่ห้องเปิดแล้วมันหมอหาวครับไม่ดีเนาะ
ไล่
แดนใส่เลยเหรอมัน
บ่แม่นตี บ่แม่นตีใกล้ให้สู
ตาย
ตื่น
ยิงกันเลย
ตื่นสีสเปรย์ไว้
นั่นล่ะเขาไปเปิดขวบยิ่งอยู่หินกับมือเด็กเป็นโซโล่เปิดสกอปเขาต้องว่ามันบ่ตายจักเสียว่ะว่าได้แถบมันสเปรย์
ดำปืดเลย
ตะตุกพ่อมันเอ้ยเอาอย่างไว้
อ๋อมีอีกเลย
ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
แม่งเอาE79น้อยมายิงเราเฉย
โอ้ยว่าบอกหลายว่าจะเอาอย่างไว้
ไอ้ว่ามา13หน่วย
แปด ตัวเดียว
ยังตัวเดียว
ถึงคิวข้อยแล้วเพราะว่าพวกเจ้าเอาไปหลายล่ะ ยิงเอาแต่ผู้เดียว
เขาก็ได้แต่คนอายุของป่าน
วงป่าเขายิงเอายิงเอา บาเรตกับบอกเดียวบ่ได้รู้ตัวเท่าเลย มีตัวเยอะขวามือเห็นปะ สิตายแล้วนะ
สวย
เอา
ยิงปล่อยให้
อัน
เออหาปวดดาก